ระบบสังหารเทพ
ตอนที่101หวาดกลัว เช้าวันใหม่ ศิษย์พี่นี่ก็วันใหม่แล้ว พวกเราลงมือกันเถอะ คนของนางมาร Bymye นที่หน้าแป้นกล่าวด้วยสีหน้าเป็นกังวล เนื่องด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้น ภาพภูเขาขนาดใหญ่ที่หายไปในพริบตากลายเป็นฝุ่นควันทำมันหวาดกลัว ณ ตอนนี้มันอยากรีบทำงานให้เสร็จและรีบจากที่นี่ไปโดยเร็ว หากแต่บุรุษหน้าดุกลับครุ่นคิด มันไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีสักเท่าไหร่นัก ไม่นานนักบุรุษหน้าแป้นก็กล่าวเสริมถึงเหตุอันตรายที่ไม่อาจคาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สิ่งนี้ทำให้บุรุษหน้าดุคนนี้ตัดสินใจง่ายขึ้น นั่นเพราะตัวมันเองก็เป็นคนรักตัวกลัวตายเช่นกัน แม้มันจะยอมทิ้งชีวิตเพื่อครอบครัวได้ หากแต่การตายอันไร้เหตุผลไม่ใช่สิ่งที่มันปรารถนา หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวมันก็เฝ้าสังเกตท้องฟ้า เมื่อมันมองแต่ไกลก็พบเมฆสีประหลาดที่มีสีน้ำตาลดุจสีของแผ่นดิน สิ่งนี้ยิ่งทำให้มันมั่นใจว่าในพื้นที่ห่างไกลในระยะประมาณ200ลี้มีตัวตนระดับเจ้ายุทธภพอยู่แน่นอน และตัวตนนั่นต้องเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวและภูเขาที่หายไป เมื่อมันคิดได้ดังนั้นตัวมันเองก็ไม่อยากจะรั้งอยู่กับภารกิจที่ไม่จำเป็นเช่นนี้อีก เพราะนี่ก็4 วันแล้วหากแต่เจ้าบุรุษหนุ่มต้าเฉิงที่นายหญิงสั่งให้จับตานั้น มันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยที่มีความหมาย มันเดินไปมาเหม่อมองฟ้า พูดคุยกับตัวเองราวกับว่ามันเป็นคนสิ้นสติไปแล้ว หากแต่บุรุษหน้าดุก็หาได้แปลกใจกับอาการเช่นนี้ คนที่ได้พบเจอกับนางมารได้สัมผัสกับพิษชีวิตไม่เป็นไม่ตายของนาง การไม่เป็นคนบ้าเนี่ยสิจึงเป็นเรื่องแปลกสำหรับมัน ตัวมันเองก็ถูกนางมารบังคับด้วยวิธีนี้เช่นกัน กว่ามันจะทำใจติดตามนางมารได้ ก็เวลาผ่านไปนานนับ10 วันเหมือนกัน หากแต่เมื่อเวลาผ่านไป ตัวมันก็ไม่ได้เสียใจกับการติดตามนางมารเท่าไหร่นัก เพราะนอกจากนิสัยประหลาดของนางมาร Bymye นบางสิ่ง นอกนั้นสิ่งที่นางทำก็ไม่ได้ชั่วร้ายอะไรมากมาย นอกจากนั้นผลประโยชน์ที่นางมอบให้กับมัน ก็นับได้ว่าไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย มันมากกว่าสำนักใหญ่หลายเท่านัก เอาเถอะ เราไปจัดการเจ้าหนุ่มนั่นให้มันจบๆไปเถอะ เจ้าคนหน้าแป้นมีสีหน้าดีขึ้นในทันที มันเป็นคนรักตัวกลัวตาย หากแต่สิ่งใดเป็นอันตรายมันพร้อมหนีในทันที หากแต่ที่มันไม่ไปในตอนนี้มีเพียงเหตุผลเดียวคือ ภารกิจของนางมารและศิษย์พี่ที่มันนับถือเท่านั้น ไม่นานนักทั้งสองก็เดินมาถึงด้านหน้าของคนแซ่ต้าที่ตอนนี้สภาพอิดรอยยิ่งนัก เจ้าหนุ่มหากวันนี้เจ้าตายเจ้ามีอะไรจะสั่งเสียหรือไม่ บุรุษหน้าดุกล่าว ถ้าข้ามีเจ้าจะช่วยข้าจริงๆหรือ บุรุษหน้าเสือจ้องมองไปที่เด็กหนุ่มแซ่ต้าที่ตอนนี้ไม่ต่างจากคนตาย จิตวิญญาณและความกล้าของมันเหมือนได้ถูกทำลายไปสิ้น มันรู้สาเหตุที่เด็กหนุ่มเป็นเช่นนี้ดี และนั่นก็เป็นสาเหตุที่บุรุษหน้าเสือเลือกที่จะมอบโอกาสเล็กๆนี้แก่เด็กหนุ่ม ใช่ ถ้ามันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงข้านัก ข้าก็จะช่วยเจ้า ต้าเฉิงรู้ความหมายที่บุรุษตรงหน้าพูดกับมันดี คนของนางมาร Bymye นมากกว่าครึ่งที่ทำงานให้นาง ถูกบังคับด้วยพิษชีวิตไม่เป็นไม่ตาย ขอบคุณท่านมาก ถ้าอย่างนั้นข้าขอฝากจดหมายฉบับหนึ่งส่งไปที่บ้านข้าที อย่างน้อยๆข้าก็อยากให้มารดาทำใจเรื่องข้าได้ บุรุษหน้าดุพยักหน้าเป็นการตอบตกลง คนแซ่ต้าที่ตอนนี้ร่างกายหมดสภาพไม่กินไม่นอน มันทำใจได้นานแล้ว หลายวันมานี้มันเหน็ดเหนื่อยยิ่งนัก หากแต่ไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นจิตใจ มันคิดหาทางมากมายที่จะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันก็เหมือนมีเชือกซับซ้อนที่มัดขดกันเป็นปมแน่นหนา นับไม่ถ้วนที่ยากจะแก้ไขได้ ตัวมันอยากจะทำความฝันและปณิธานของตัวเองให้เป็นจริง หากแต่เส้นทางนั้นไม่มีอีกแล้ว การตายดูจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะรักษาชีวิตคนที่มันรักเอาไว้ได้ ต่อให้มันมีชีวิตไปได้อีก1 ปี แต่หลังจากนั้นเล่า ความยิ่งใหญ่ของนางมารหาใช่เล็กน้อย ทุกสิ่งที่ตัวมันทำราวกับว่าเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ มันไม่สามารถหาตัวตนที่ยิ่งใหญ่ไปพบนางมารได้ เพราะสิ่งนั้นอาจจะไม่เคยมีอยู่จริง และเช่นกันมันไม่สามารถสารภาพความจริงและขอความเห็นใจจากนางมารได้เช่นกัน เพราะถ้าหากนางรู้ความจริง การฆ่ามันดูจะเป็นตัวเลือกที่เมตตาที่สุด หากแต่ถ้านางโกรธแค้นเหล่าน้องๆและท่านแม่ที่เลี้ยงดูมันก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย ใครๆก็รู้ นางมารนั้นเป็นสตรีปกติที่ไหน นางบ้าคลั่งและเป็นพวกแค้นฝังใจ มันคิดแต่สิ่งเหล่านี้วนไปเวียนมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาโดยไม่กินไม่นอน หากแต่คำตอบที่ได้คำตอบที่มันคิดว่าดีที่สุด ก็คือการที่ตัวมันนั้นจากโลกนี้ไปเสียอย่างเงียบๆ มีเพียงแต่คำตอบนี้ในหัวมัน ตอนนี้บุรุษหน้าดุยืนอยู่หน้าคนแซ่ต้า พร้อมง้างมือขึ้น มันคิดจะปลิดชีพคนแซ่ต้าอย่างรวบรัด ไม่ให้ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องเจ็บปวดมากนัก นี่เป็นความเมตตาหนึ่งเดียวของมันที่มันมอบให้ไอ้หนุ่มแซ่ต้าคนนี้ได้ แต่ในขณะที่มันกำลังจะลงมือนั้นเอง แรงกดดันมหาศาลนี้คืออะไร บุรุษหน้าดุถูกแรงกดดันมหาศาลกดทับร่างกายให้ทรุดตัวลงนอนติดพื้น หากแต่มันเป็นถึงจอมยุทธระดับสูง ผู้ที่ทำให้มันมีสภาพนี้ได้ มีเพียงแต่ตัวตนระดับเดียวเท่านั้นที่มันคิดออก ยอดฝีมือระดับเจ้ายุทธภพและนี่ต้องไม่ใช่ระดับเจ้ายุทธภพธรรมดา หากแต่เป็นขีดขั้นสูงสุดของเจ้ายุทธภพจึงสามารถกดข่มและทำให้มันเป็นเช่นนี้ได้ ไอ้บุรุษหน้าดุตกตะลึง แม้แต่นางมารปิงเหยียนก็ยังไม่อาจจะสร้างแรงกดดันมหาศาลเช่นนี้ต่อมันได้เลย และผู้ที่มาเป็นใครกันมันขบคิด ตอนนี้ร่างแห่งมันอยู่ๆก็สั่นเทา ผู้ที่มาต้องเป็นตัวตนที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากกว่านางมารนายของมันอย่างมหาศาลเป็นแน่ มันรู้สึกถึงสิ่งนี้ได้ ณ ตอนนี้มันพยายามฟื้นตัวเอง ยันร่างกายของตัวเองขึ้น แม้จะต้องกระอักเลือดคำโต มันกรีดร้องและเจ็บปวด แต่มันก็อยากรู้ว่าผู้มาเป็นใคร จากนั้นมันก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจหาใดเปรียบ เสียงนั้นไม่อาจจะกำหนดทิศทางได้ว่ามาจากที่ใด นั่นเพราะตอนนี้มันดังก้องไปทั่วจิตวิญญาณของบุรุษหน้าดุคนนี้ สมกับเป็นระดับจอมยุทธขั้นเก้า เจ้าทนกับการปรากฏตัวของข้าได้ เจ้าควรค่าแก่การพูดคุย ไม่นานนักแรงกดดันทั้งหมดก็หายไป หากแต่บุรุษหน้าดุก็รู้ตัวว่าตัวมันนั้นไม่ต่างจากคนตายแล้วในตอนนี้ หากมันพูดสิ่งใดผิดไปคงมีแต่ความตายที่รอมันอยู่ มันรีบหันมองรอบๆในทันที มันเห็นเด็กหนุ่มแซ่ต้าหมดสติอยู่ ส่วนศิษย์น้องของมันก็หมดสติด้วยเช่นกัน หากแต่สภาพมันน่าอนาถกว่าคนแซ่ต้ามากนัก มันนอนน้ำลายฟูมปาก ตอนนี้นอกจากสองคนตรงหน้า บุรุษหน้าดุก็ไม่พบเห็นผู้ใดอีกเลย สิ่งนี้ยิ่งทำให้มันรู้สึกหวาดกลัวขึ้นไปอีก เพราะสิ่งที่ไม่รู้คือสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุด จากนั้นครู่หนึ่งเมื่อมองไกลออกไปประมาณ2 ลี้ มุมหนึ่งจากป่าทึบ มันเห็นกลุ่มคนสูงใหญ่สองเล็กหนึ่งก้าวเดินอย่างช้าๆ โดยมีสองคนสวมหน้ากากเหล็กดำและเสื้อคลุม หากแต่อีกหนึ่งตัวตนที่อยู่ตรงกลางของคนทั้งสองกลับสร้างความหวาดกลัวต่อจิตใจมันเป็นที่สุด ภาพของตัวตนลึกลับที่มีนัยน์ตาส่องสว่างเป็นแสงสีทอง ภายใต้ชุดคลุมสีดำที่มีหมอกทมิฬปกคลุมใบหน้าอยู่ตลอดเวลา คล้ายมีรัศมี มีพลังที่ไม่อาจคาดเดา แม้บุรุษหน้าดุจะพยายามอย่างคล้าย แต่มันพบว่าราวกับพบความว่างเปล่า หากแต่ความกดดันทางจิตนี้คือสิ่งใด มันบีบรัดจิตใจของบุรุษหน้าดุผู้นี้เป็นอย่างยิ่ง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ